สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องก้อยมิตซูเจียงรอบเมืองนะคะ วันนี้เราจะปล่อยรถ พี่ใหญ่ของโชว์รูมเลยก็ pajero sport นะคะ ตัวนี้เป็นตัว ท็อปขับ 2 นะคะ pajero sport Elite Edition นะคะ ก็อันนี้ก็จะแต่งให้ลูกค้าประมาณแบบ ครึ่งหนึ่งก่อน เดี๋ยวจะมีรอบอีกครึ่งหนึ่งอยู่นะคะ ก็จะมีพวกติดโลโก้ติดฟิล์มให้นะคะ ตอนนี้ลูกค้าได้รับรถก็คือ ตามฤกษ์ลูกค้าวันนี้เลยประมาณอีกสักครู่เดี๋ยวลูกค้ามารับรถแล้วนะคะ มาดูด้านในค่ะ นี่ตัวท็อปก็จะได้เบาะหนังนะคะ กันความร้อนเลยนะคะ แล้วก็จะมีสครับเพจ ติดให้ตัวนี้จะติดตั้งจากโรงงานเป็นของศูนย์แท้เลยนะคะ จ้า ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก อยากมาบอกว่าได้ปล่อยแล้วนะรถ <laughs> ปล่อยรถแล้วนะพัทยานะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากได้โปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ หรือว่าสนใจรุ่นไหนก็สามารถทักเข้ามาหาก้อยได้นะคะ หรือ ง่ายๆเลยโทรมาหาก้อยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0996076650 ย้ำ 0996076650 เซลก้อยนะคะ